สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ เอฟ ซี ของเราเข้ามาสักนาทีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนรุ่งนาวี เข้ามาเป็นคนแรกเลยนะครับ วันนี้เราจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับการนะคำนวณ กำไรให้กับผู้ร่วมลงทุนนะครับเดี๋ยวขอปรับกล้องก่อน ตอนแรกว่าวันนี้จะไม่อยู่แล้วนี่ แต่ว่าเผอิญมีงานเทถนนเข้ามา ช่วงเช้า ประมาณสองกิโล ก็เลยจะต้องออกไป ควบคุมดูหน้างานลูกน้องก่อนนะครับพอว่างเสร็จปุ๊บก็เอ๊ะเดี๋ยวมาแบ่ง ปันความรู้ให้กับ เอฟ ซี ของเราทุกคนนะครับอ่าทีมงานของเราภาพภาพเสียงชัดไหมครับผมดูให้หน่อยนะครับภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามานะครับ พูดคุยกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมเสี่ยรุ่งครับเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหาร้อยล้านครับวันนี้เรามาอยู่ที่ออฟฟิศของเรานั่นเองนะครับอันนี้เป็นออฟฟิศใหม่ของ ของผมนะครับเพิ่งตกแต่งเสร็จนะครับเป็นอยู่ที่หน้าบ้านของเรานั่นเองอยู่ในอำเภอแวงน้อยนะครับเพราะว่าต่อไปก็ที่ตรงนี้ก็จะใช้นะครับ ไว้เวลาเรียนให้กับ เอฟ ซี ของเรานะครับเพราะว่า สักเดือนหน้าเดี๋ยวจะเปิดคอร์สเกี่ยวกับ สอนคนธรรมดาก้าวสู่อสังหาร้อยล้านนะครับก็จะสอนพวกเนื้อหาแล้วก็ การลงมือแล้วก็การดูหน้างานจริงด้วยนะครับแต่วันนี้นะครับจะมาขอแบ่งปันนะครับ หนึ่งเรื่องนะครับ มันจะเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับก็คือเรื่องผลประโยชน์นั่นเองเพราะว่าบางคนเนี่ยร่วมลงทุนกันไปแล้วนี่นะครับไม่รู้จะแบ่งกันแบบไหนนะครับบางคนอาจจะใช้เงินตัวเองเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าของเราใช้ทุนตัวเองเราก็ทำบัญชีรับจ่ายธรรมดาแต่ทีนี้ถ้าเรานะครับ ไป หาแหล่งเงินทุนโดยที่ว่านะครับมี คนอื่นมาร่วมลงทุนด้วยแล้วเราเสร็จโครงการแล้วเราจะแบ่งกำไรกันแบบไหนนะนะครับ ฉะนั้นวันนี้มีคำตอบครับเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่านะครับบางคนอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้นะครับเพราะว่าเรื่องเงินทองจะต้องให้มัน เท่าเทียมกันขาดกันอยู่บาทหนึ่งสิบบาทยี่สิบบาทก็ไม่ได้นะผู้ร่วมลงทุนนะครับฉะนั้นจะต้องมีความชัดเจนพอสมควรนะครับอ่าเดี๋ยวเรามานะครับ การคำนวณนะครับการคำนวณเนี่ย ให้กับผู้ร่วมลงทุนนะครับผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามส่วนนะครับส่วนแรกก็คือเราจะต้องหาจำนวนเงินทุนของเราก่อนนะครับสมมติว่าโครงการเนี่ยโครงการหนึ่งเนี่ยเราต้องการสร้างนะครับสร้างบ้านอยู่หนึ่งหลังก่อนนะครับเราต้องการทุนทั้งหมดล้านห้าเราก็ไปหานายกนายขอนะครับคนนู้นคนนี้มาร่วมลงทุนนะครับว่าคนนี้จะลงเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเพื่อให้ครบจำนวนเงิน ทุนที่เราตั้งไว้นะครับก็คือหนึ่งล้านห้าอ่าสมมุติว่านายกนะครับลงห้าแสนนะครับ นายขอไข่ลงสองแสนห้านะครับนายคอควายนะครับลงเจ็ดแสนห้านะครับก็จะได้เงินทุนนะครับมาล้านห้าพอดีเลยนะนะครับอันนี้ก็คือทุนก้อนแรกนะครับในส่วนที่หนึ่งก็คือเราจะต้องหาเงินทุนก่อนนะครับ เราจะต้องหาเงินทุนก่อนว่าจำนวนเงินที่เราลงทุนไปนี่นะครับว่าจำนวนเท่าไหร่นะครับโอเค อ่าพอเราได้ส่วนที่หนึ่งแล้วนะครับ อ่าใครเข้ามาแล้วนะครับหวัดดีทุกคนนะครับวันนี้พอดีไลฟ์ไลฟ์หน้ากล้องก็เลยมองไม่เห็นนะครับก็เลยมองไม่เห็นนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ของเราทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามนะครับผมนะอันนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งนะครับพอเราได้เรียบร้อยแล้วเงินทุนนะครับ มาในส่วนที่สองนะครับในส่วนที่สองเนี่ยนะครับเราก็ต้องหา จำนวนเปอร์เซ็นต์ของผู้ลงทุนว่าที่เขาลงทุนไปเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ ห้าแสน สองแสนห้า เจ็ดแสนห้านี่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับทีนี้มันก็มีสูตรของมันอยู่นะครับว่าจะหาสูตรแบบไหนนะครับสูตรอันนี้จำไว้ได้เลยนะครับจำเลยนะ ก็คือเราก็เอา เงินผู้ลงทุนนะครับคูณหนึ่งร้อยหารจำนวนทุนทั้งหมดนะครับจำนวนทุนทั้งหมดอันนี้เป็นสูตรที่ว่านะครับเราจะต้อง เก็บไว้เลยนะครับสูตร การหาจำนวน เงินที่ลงทุนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับว่ากี่เปอร์เซ็นต์นายกนะครับ ลงทุน ห้าแสน บาทนะครับคูณหนึ่งร้อยครับหารจำนวนเงินทุนทั้งหมดก็คือล้านห้าฉะนั้นนายกนี่นะครับ คือร่วมลงทุนนี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ นายขอครับ สองแสนห้าหมื่น คูณหนึ่งร้อยหาร ล้านห้าแสดงว่าเขาร่วมลงทุนนี่ก็คือ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนนายคอนะครับลงทุน ห้าแสน นะครับ คูณหนึ่งร้อยหารล้านห้าแสดงว่าคนนี้ มีหุ้นอยู่ทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ารวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฉะนั้นตัวเลขตัวนี้เราก็ค่อยปัดเอาบางทีก็จะเป็น สามสิบสามจุดสาม สิบหกจุดหก อะไรอย่างเงี้ยเราก็ปัดให้มันลงตัวนะครับเมื่อนะครับ ถ้ามีบางคนอาจจะลงทุน แสนหนึ่งสองแสนก็ไล่กันไปแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าจำนวนทุนนี่ก็จะต้องเพิ่มขึ้นสมมติว่าถ้ามีคนมาลงทุนเพิ่มอีกใช่ไหมจำนวนตัวนี้ตัวหารก็ต้องเพิ่มขึ้นนะครับ พอเราได้ส่วนที่สองเรียบร้อยแล้วนะเรามาได้เรามาส่วนที่สามเลยนะ อ่าส่วนที่สาม พอส่วนที่สามเนี่ยอันดับแรกคือเราจะต้องหากำไรก่อนนะครับหากำไรที่เราได้ในโครงการของเราเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราหากำไรไม่ได้แล้วนี่เราจะเป็นไง ไม่รู้จะเอาอะไรมาหารไง นะครับฉะนั้นเราจะต้องหากำไรก่อนนะครับหากำไรก็ไม่ยากอันนี้เป็นสูตรสูตรพื้นฐานเลยนะนี่สูตรพื้นฐานเลยนะครับ เพราะว่าการสร้างบ้านขายเนี่ยมันมันไม่ต้องใช้ สูตรอะไรเยอะไม่ต้องใช้ระบบคณิตศาสตร์เยอะก็คือ ความรู้เลขเนี่ยป หก ก็ได้นะครับ บวกลบคูณหารเนี่ยก็สามารถที่จะคำนวณได้แล้วมันไม่ต้องมีอะไรสลับซับซ้อนไงนะครับฉะนั้นสูตรก็คือ ขาย ลบทุนก็จะได้เป็นกำไรใช่ไหมฮะอันนี้คือหลักการง่ายๆของบัญชีแล้วขาย ทุนแล้วก็กำไรนะครับสมมุติว่าขายเนี่ย สองล้านนะครับทุนที่เราลงทุนไปเนี่ยก็คือล้านห้ากำไรของเราที่ได้ก็คือเท่าไหร่ครับเนี่ยกำไรที่ได้เท่าไหร่ กำไรที่ได้ก็คือ ห้าแสนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวผมปรับก่อนไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นะครับ กำไรที่ได้ก็คือห้าแสนนะครับ ทีนี้พอเราได้กำไรแล้วนะครับเราก็เอานะครับมาหานะครับว่าเอากำไรห้าแสนเนี่ย มาแบ่งกันว่าคนนี้ลง สองแสนห้า ลงห้าแสนลงเจ็ดแสนห้ามันจะถูกคนละเท่าไหร่นะครับก็คือนะครับเราก็มีสูตรอีกแล้วอ่าวันนี้วันนี้แจกสูตรเยอะเลยเนี่ยสามสูตรเลยนะครับเราก็เอากำไรนะครับ คูณ ทุนเนี่ยจำนวนทุนเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เราคิดในส่วนที่สองนะครับก็หารหนึ่งร้อยนะครับ ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นว่าออกมานายกอไก่เนี่ยเราก็เอากำไรตัวนี้โยกมานะครับ ห้าแสนนะครับคูณ จำนวนทุนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเขาก็คือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ หารหนึ่งร้อย ก็ได้ส่วนแบ่งไป หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน นายขอไข่นะครับ กำไรห้าแสน คูณสิบเจ็ดหารหนึ่งร้อยก็จะได้ แปดหมื่นห้าพัน นะครับนายขอไข่ลงกำไรห้าแสนลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหารหนึ่งร้อยก็จะได้ส่วนแบ่ง สองแสน ห้าหมื่น บาทฉะนั้นถ้าสามตัวเนี่ยนะครับผมรวมกันแล้วเนี่ยก็จะได้เท่ากับตัวนี้ตัวนี้ก็จะได้เท่ากับตัวนี้นะครับอันนี้เลขหางหมานะครับ คิดง่ายๆนะครับอันนี้คือนะครับในส่วนการแบ่ง กำไรนะครับอันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงเรื่องสัญญานะสัญญาในการผู้ร่วมลงทุนนะครับสัญญาในผู้ร่วมลงทุนอันนั้นก็จะเป็นละเอียดลงไปอีกนะครับว่า ร่วมลงทุนเราก็จะได้เขียนพวกนี้ลงไปแต่มันก็จะมีข้อแม้เยอะว่าใครจะทำอะไรใครจะตัดสินใจการขายนะครับพวกนี้มันจะต้องแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจนแล้วก็ ระบุกันไปเลยว่าอำนาจการตัดสินใจอยู่กับใครนะครับอันนี้คือนะครับเป็นคีย์ที่ว่าเวลาเราจะไป สัญญาผู้ร่วมลงทุนนะบางคนถ้าเราไม่เขียนตรงนี้มัวแต่เกรงใจกันเกรงใจคนนู้นคนนี้กลายเป็นว่าคนตัดสินใจในการขายเนี่ยไม่รู้ว่าใครตัดสินใจกลายเป็นว่า ขายไม่ได้จะลดก็ลดไม่ได้จะขายราคาเท่านี้ก็ขายไม่ได้มันต้องรอถามคนนู้นคนนี้รอถามหุ้นส่วนกลายเป็นว่า เละไปหมดเลยฉะนั้นในสัญญาจะต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนว่าคนนี้ดูเรื่องการตลาดคนนี้ดูเรื่องการก่อสร้างคนนี้ดูเรื่องการขายเรื่องการพิจารณาเคสการส่งธนาคารอำนาจตัดสินใจในการขายเนี่ย ใครเป็นคนตัดสินใจจะต้องระบุให้ชัดเจนนะครับในสัญญาผู้ร่วมลงทุนนะเห็นไหมครับวันนี้นะครับมาบอกเคล็ดลับอีกแล้วนะครับอันนี้นะครับ หวังว่านะครับคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ของเราทุกท่านนะครับว่า ขายแล้วเนี่ยลงทุนแล้วเนี่ยจะแบ่งกันกำไรกันแบบไหนนะอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวสามารถคลิปหน้าจอกันได้เลยนะครับนี่เห็นไหม โอเคนะครับ เป็นไงครับตามทันหรือเปล่าครับผมโอเคนะอ่าเดี๋ยวผมให้ถ้าใครนะครับตามไม่ทันก็สามารถย้อนดูแล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้เผื่อเอาไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี ของเราทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ